ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโลกนิทาน ตอนนี้เป็นตอนที่2ที่เจ้าชายน้อยจะเผยความลับของดวงดาว ดวงที่เขาจากมา ดวงดาวดวงเล็กที่ต้องคอยถอนต้นเบาบับทุกวัน ดวงดาวที่สามารถชมพระอาทิตย์ได้มากที่เราต้องการ และบนดวงดาวดวงนั้นยังมีดอกไม้ดอกหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังตอนที่2ได้เลยครับ ในแต่ละวันที่ผ่านไป ผมได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวของเจ้าชายน้อย การเดินทางของเขา ข้อมูลแต่ละอย่างค่อยๆไหลออกมาอย่างช้าๆ ระหว่างที่เรากำลังนั่งสนทนากัน วันที่3ผมรับรู้ถึงหายนะที่เกิดจากต้นไม้ชนิดหนึ่ง ต้นเบาบับ เป็นอีกครั้งที่ทำให้ผมนึกย้อนไปถึงเจ้าแกะ ที่ผมวาดให้เขาเอาไว้ เมื่อเจ้าชายน้อยเอ่ยปากถามผมว่า จริงไหมที่เจ้าแกะกินแต่พุ่มไม้เล็กๆเท่านั้น จริงสิ ดีใจจัง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องแกะถึงดูสำคัญกับเขามากขนาดนั้น ถ้าอย่างนั้นมันคงกินต้นเบาบับด้วยสิ ผมจึงต้องอธิบายไปว่า ต้นเบาบับเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่มาก แม้แต่ช้างทั้งโขลงก็ไม่อาจกินมันได้หมด คำว่าช้างทั้งโขลงทำให้เจ้าชายน้อยถึงกับกลั้นหัวเราะเอาไว้ไม่อยู่ อย่างนั้นเราเห็นจะต้องจับช้างมายืนซ้อนๆกัน แต่เอ๊ะ ก่อนที่ต้นไม้มันจะโต มันจะต้องเคยเป็นต้นหน่อเล็กมาก่อนนี่นา ถูกต้อง ว่าแต่ทำไม เธอถึงอยากให้แกะกินต้นอ่อนของเจ้าต้นเบาบับล่ะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้นมาว่า ฟังนะ เรื่องมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาพูดทำให้ผมถึงขั้นต้องเก็บเอามาขบคิด ดวงดาวที่เจ้าชายน้อยจากมานั้น คงไม่ต่างอะไรจากดาวดวงอื่น ที่มีทั้งพืชพันธุ์ดี และวัชพืชพันธุ์ร้าย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะมันฝังลงลึกท่ามกลางความมืดใต้พื้นดิน รอจนกว่าเมล็ดพันธุ์จะตื่นขึ้น ยืดตัวเองออกมา เริ่มผลิใบอย่างสงบ ขึ้นมารับแสงตะวัน ถ้ามันเป็นเพียงหน่อเล็กของหัวผักกาด หรือต้นอ่อนของกุหลาบ เราคงปล่อยให้มันงอกงามไปทั่วทั้งดวงดาว แต่สำหรับวัชพืชพันธุ์ร้าย เราคงต้องรีบจัดการมันทิ้งให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้ ตอนนี้บนดวงดาวของเจ้าชายน้อย มีเมล็ดพันธุ์ของต้นเบาบับฝังอยู่ หากเราปล่อยมันทิ้งเอาไว้ อาจจะสายจนเกินแก้ ไม่มีทางกำจัดมันได้อีก มันจะแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งดวงดาว หากจะกำจัด เราต้องใช้วิธีขุดรากถอนโคน ดวงดาวของเจ้าชายน้อยนั้น มีขนาดเล็กมาก หากปล่อยเอาไว้ ไม่นาน ดวงดาวก็คงจะต้องแตกสลายเป็นเสี่ยงๆมันเป็นเรื่องของวินัย เมื่อเราจัดการตัวเองแล้วเรียบร้อย ก็ถึงเวลาทำความสะอาดดวงดาว เราจะต้องทำมันอย่างระมัดระวัง ขุดถอนต้นอ่อนของต้นเบาบับทิ้ง มันมีลักษณะคล้ายต้นอ่อนของต้นกุหลาบ เป็นงานที่ง่าย และก็น่าเบื่อในเวลาเดียวกัน คุณน่าจะวาดรูปสวยๆให้ผมสักรูปนะ เพื่อเอาไว้เตือนเด็กๆทั้งหลายบนโลก ให้รู้เท่าทันความร้ายกาจของต้นไม้ชนิดนี้ วันหนึ่ง มันคงจะเป็นประโยชน์ เมื่อพวกเขาต้องออกเดินทางสู่โลกภายนอก ผมกำลังวาดรูปไปพลาง ฟังเสียงของเจ้าชายน้อยไปพลาง ถึงแม้ผมจะไม่ชอบอวดรู้สั่งสอนใครก็เถอะ แต่เพราะความอันตรายที่อาจเกิดขึ้นเพราะต้นเบาบับ ความห่วงใยจึงทำให้ผมเผลอพลั้งเตือนออกมา เด็กๆทั้งหลายเอ๋ย จงฟัง ระวังต้นเบาบับเอาไว้ให้ดี ผมตั้งใจวาดรูปนี้ขึ้นมาอย่างมาก เป็นบทเรียนที่ผมอยากส่งต่อด้วยความหวังดี หากมีใครสักคน ถามผมว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ ถึงไม่มีรูปภาพอื่นที่น่าประทับใจเท่าต้นเบาบับ คำตอบนั้นเรียบง่ายมาก ผมพยายามวาดแล้ว แต่ว่าไม่สำเร็จ ส่วนตอนที่ผมวาดรูปต้นเบาบับขึ้นมานั้น มันถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างเร่งด่วนก็เท่านั้นเอง ผมเริ่มเข้าใจความลับอันแสนเศร้าของเจ้าชายน้อย ทีละนิด ทีละนิด คงเป็นเวลานานมากแล้ว ที่เขาเฝ้ามองดวงตะวันลับขอบฟ้า เช้าวันที่สี่เจ้าชายน้อย เอ่ยปากบอกกับผมว่า ฉันชอบเวลาพระอาทิตย์ตกดินมากที่สุดเลย เราไปดูพระอาทิตย์กันเถอะ รอก่อน ผมตอบ รออะไร รอให้พระอาทิตย์ตกดินนะสิ ในตอนแรก เจ้าชายน้อยดูประหลาดใจ ก่อนจะพูดว่า ฉันมักจะคิดเสมอว่าตัวเองกำลังอยู่บนดวงดาวบ้านเกิดเสมอ อันที่จริงแล้ว ขณะเที่ยงวันที่อเมริกา พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าที่ฝรั่งเศส แต่ตอนที่เจ้าชายน้อย อยู่บนดวงดาวของเขา เขาเพียงแค่ขยับเก้าอี้เพียงเล็กน้อย เขาก็สามารถดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ที่ดวงดาวบ้านเกิดของเขาได้เลยทันที เจ้าชายน้อย บอกกับผมว่า ในหนึ่งวัน ฉันเห็นพระอาทิตย์ตกต้อง 43 ครั้งแน่ คุณรู้ไหม ถ้าหากว่าใครสักคน กำลังดูพระอาทิตย์ตก แสดงว่าเขากำลังเศร้าอยู่ เธอเฝ้ามองพระอาทิตย์ตกถึง 43 ครั้ง แสดงว่าเธอต้องเศร้ามากเลยใช่ไหม เจ้าชายน้อยเงียบ ไม่พูดอะไร วันที่5ผมคงต้องขอบใจเจ้าแกะน้อยอีกครั้งหนึ่ง ที่มันช่วยเผยความลับในใจของเจ้าชายน้อย และแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้จิตใจของเจ้าชายน้อย ก็ค่อยๆเผยออกมา ว่าแต่ถ้าเจ้าแกะมันชอบกินพุ่มไม้เล็กๆมันจะกินดอกไม้ด้วยหรือเปล่า เจ้าแกะมันก็กินต้นไม้ทุกอย่างที่มันพบนั่นแหละ ผมตอบ รวมถึงดอกไม้ที่มีหนามด้วยหรือเปล่า ใช่ แม้แต่ดอกไม้ที่มีหนามแหลมคม แล้วหนามแหลมคมพวกนั้นจะมีประโยชน์อะไร ผมไม่รับรู้หรอก อีกอย่างหนึ่ง ผมกำลังวุ่นวายอยู่กับการซ่อมเครื่องยนต์ และตอนนี้ผมเหลือน้ำดื่มอยู่เพียงหยิบมือ ผมรู้สึกกังวลมาก แล้วหวาดกลัว แล้วหนามแหลมคมพวกนั้นล่ะ มันจะมีประโยชน์อะไร เมื่อไหร่ที่เจ้าชายน้อย ลองได้ตั้งคำถามแล้ว เขาจะไม่หยุดค้นหาคำตอบ แต่สำหรับผมที่กำลังวุ่นวายอยู่กับการซ่อมเครื่องยนต์นั้น ผมจึงตอบคำถามจากสิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวของผม หนามแหลมคม มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร มันเป็นแค่ความร้ายกาจของดอกไม้ก็เท่านั้นเอง ความเงียบงันเข้าปกคลุมบรรยากาศทันที เจ้าชายน้อยมองสบสายตามาที่ผม ด้วยสีหน้าและแววตาที่ไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ฉันไม่เชื่อหรอก ดอกไม้น่ะ พวกเธออ่อนแอและไร้เดียงสาจะตาย พวกมันเพียงแค่พยายามรักษา และปกป้องตัวเอง เท่าที่มันจะสามารถทำได้ หนามแหลมคมพวกนั้น ดอกไม้ ตัวมันเองเชื่อว่าเป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่สุด ผมเงียบ ผมกำลังพยายามซ่อมเครื่องยนต์ของผมอยู่ คุณเชื่อจริงๆหรือว่าดอกไม้นั่น ไม่ ฉันไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น ฉันเพียงแค่ตอบให้มันผ่านๆไป เธอไม่เห็นหรอ ว่าตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่ เจ้าชายน้อย จ้องมองมาเห็นภาพผม มือกำลังถือค้อน เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำมันเครื่อง คุณพูดเหมือนพวกผู้ใหญ่เลย คำพูดนั้นทำให้ผมรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมาก คุณเอาทุกอย่างผสมปนเปกันมั่วไปหมด ทำให้มันสับสน เจ้าชายน้อย ตอนนี้ใบหน้าของเขากำลังดูโกรธ ฉันรู้จักดาวดวงหนึ่ง ที่มีชายคนหนึ่ง ใบหน้าแดงก่ำอยู่บนนั้น เขาไม่เคยก้มลงดมดอกไม้ แงนหน้ามองดวงดาว หรือรักใครทั้งนั้น เขาดูเหมือนไม่เคยทำอะไรเลย นอกเสียจากเอาแต่บวกตัวเลข เขาเอาแต่พูดว่า เขากำลังยุ่งอยู่ เขาพองตัวขึ้น เมื่อได้รับคำชม แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว เขาไม่ใช่มนุษย์เลยด้วยซ้ำ เขาเป็นเพียงแค่เห็ด ตอนนี้ใบหน้าของเจ้าชายน้อย เขากำลังโมโห ดอกไม้ล้วนมีหนามแหลม เป็นเวลานานนับล้านปี และเจ้าแกะก็กินพวกมันมาเป็นเวลานานนับล้านปีเช่นกัน มันสำคัญยังไม่เพียงพอหรอ ที่เราจะหาเหตุผลว่าทำไมดอกไม้พวกเธอถึงต้องยุ่งยาก สร้างหนามแหลมขึ้นมาด้วย หากหนามแหลมเหล่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย สงครามระหว่างดอกไม้และเจ้าแกะ มันยังไม่สำคัญเพียงพอหรอ แล้วถ้าฉันบอกว่ามีดอกไม้ดอกหนึ่ง ซึ่งมีเพียงดอกเดียว ขึ้นเพียงแค่บนดวงดาวที่ฉันอาศัยอยู่ และเป็นดอกเดียวกัน กับดอกไม้ที่เจ้าแกะสามารถทำให้หายลับไปได้ ด้วยการกัดกินเพียงแค่คำเดียวในยามเช้า ซึ่งตัวมันไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ คุณคิดว่ามันยังไม่สำคัญอีกหรอ ถ้าใครสักคนรักดอกไม้ดอกนี้มาก ดอกไม้ซึ่งเติบโตและเบ่งบาน ท่ามกลางดวงดาวนับล้านดวง เมื่อเขาแหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า เขาจะสามารถบอกกับตัวเองได้ว่า ที่ใดสักแห่งบนนั้น มีดอกไม้ของเขาอยู่ กำลังเบ่งบานอยู่ข้างบนนั้น แต่ถ้าเจ้าแกะกินดอกไม้ของเขาไปเสียแล้ว ทุกอย่างก็จบสิ้น คุณคิดว่ามันยังเป็นเรื่องไม่สำคัญอีกหรอ เจ้าชายน้อยไม่พูดอะไรต่ออีก คำพูดของเขาถูกกลืนลงไปด้วยเสียงสะอื้นเสียจนหมดสิ้น ความมืดยามราตรี เคลื่อนตัวลงมาปกคลุม เครื่องมือหลุดล่วงลงจากมือของผม ความกระหายน้ำ ความตาย สิ่งเหล่านี้สำคัญชะไหน หากเวลานี้ มีเด็กน้อยคนหนึ่ง กำลังต้องการการปลอบประโลมจากผม ผมเอามือของผม โอบกอดกายของเขาเอาไว้ โยกตัวไปมา พร้อมกับกระซิบข้างใบหูของเขาเบาๆว่า ดอกไม้ที่เธอรัก ไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายหรอก เดี๋ยวฉันจะวาดที่ครอบปากให้เจ้าแกะของเธอ แล้วฉันจะวาดโดมครอบแก้วให้กับดอกไม้ของเธอด้วย ผมรู้สึกเหมือนตัวเอง กำลังทำพลาดครั้งใหญ่ ผมไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ ผมจะเข้าถึงจิตใจดวงน้อยดวงนั้นได้อย่างไร เพื่อที่ผม จะได้มีโอกาสจับมือเขาไว้ แล้วเดินพร้อมกันไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง ในดินแดนแห่งน้ำตา ช่างเป็นเรื่องที่ยากแท้อย่างถึงเสียจริง วันเวลาผ่านไป ผมเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ดีขึ้น บนดวงดาวของเจ้าชายน้อย ดอกไม้ เบ่งบานรับแสงตะวันในยามเช้า และลาลับเมื่อยามค่ำคืนมาถึง แต่แล้ววันหนึ่ง มีต้นอ่อนของต้นไม้ต้นใหม่ ถือกำเนิดขึ้นมา อาจเป็นต้นอ่อนของต้นเบาบับ แต่ต้นไม้ต้นนั้น หยุดการเจริญเติบโต เจ้าชายน้อยสังเกต เห็นดอกตูมขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นสู่สายตาเป็นครั้งแรก เขาก็รู้ได้ทันทีว่า จะมีสิ่งพิเศษเกิดขึ้น จากดอกตูมดอกนั้นแน่นอน แต่ตอนนี้ ดูเหมือนดอกไม้ ตัวเธอจะยังไม่พร้อม ดอกไม้ค่อยๆปรับสีสันของตัวเธอเองอย่างระมัดระวัง ทีละกีบ ทีละกีบ เธอปรารถนาที่จะงดงามอย่างสมบูรณ์แบบ เธอจึงใช้วันเวลา วันแล้ว วันเล่า และแล้วสิ่งที่รอคอยก็มาถึง วันที่พระอาทิตย์พ้นขอบฟ้า เธอค่อยๆเผยตัวตนของเธอออกมา ฉันยังจัดการตัวเองไม่เสร็จเลย แต่ความงามของเธอ ทำให้เจ้าชายน้อย ถึงกับเผลอปากพลั้งชมออกไป เธอช่างสวยงามจังเลย ฉันสวยใช่ไหมล่ะ ฉันถือกำเนิดเวลาเดียวกันกับพระอาทิตย์ยามรุ่งอรุณด้วยนะ เจ้าชายน้อยแอบนึกในใจ เธอช่างเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ไม่รู้จักถ่อมตัวเอาเสียเลย อาจจะเป็นเพราะเธอ กำลังตื่นเต้นอยู่ ฉันคิดว่า ถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว ถ้าเธอจะนึกถึงความจำเป็นของฉัน ดอกไม้กล่าว เมื่อเจ้าชายน้อยได้ยินดังนั้น เจ้าชายน้อยรีบวิ่งไปหยิบบัวรดน้ำ ภายในบรรจุน้ำใสบริสุทธิ์ เขาค่อยๆลดน้ำลงไปบนรากของเธอ ดอกไม้ เธอเริ่มใช้มารยากับเจ้าชายน้อย ต่อให้เป็นเสือ ฉันก็ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะฉันมีหนามแหลมทั้งสี่ บนดวงดาวของฉัน ไม่มีเสือสักตัว เจ้าชายน้อยตอบ อีกอย่างนะ เสือไม่กินหญ้า ฉันไม่ใช่ต้นหญ้าค่ะ ดอกไม้ตอบ เธอทำเสียงสูง ฉันกลัวลมมากกว่า ฉันเดาว่า เธอคงไม่มีอะไรที่สามารถช่วยฉันบังลมได้เลยใช่ไหม เจ้าชายน้อยแอบคิดในใจ ดอกไม้ เธอช่างเป็นสิ่งที่ซับซ้อนเรื่องมากเสียจริง ฉันอยากให้เธอครอบแก้วให้ฉันในเวลากลางคืน ดวงดาวดวงนี้หนาวมาก ดอกไม้ดอกนี้ เธอช่างพูดจาประหลาด เพราะเธอมาที่นี่ด้วยรูปแบบเมล็ดพันธุ์ เธอจะรู้เรื่องราวของดาวดวงอื่นได้อย่างไร เธอไอ3 ครั้ง เพื่อกลบเกลื่อนสิ่งที่เธอพูด แล้วที่ครอบแก้วของฉันล่ะคะ ฉันกำลังหามันให้เธออยู่ เจ้าชายน้อยตอบ เธอแซงไอเบาๆ ถี่ขึ้นเรื่อยๆ ให้เจ้าชายน้อยรู้สึกผิด เจ้าชายน้อยให้ความสำคัญกับคำพูดของเธอมากจนเกินไป จึงก่อให้เกิดความทุกข์ภายในใจ เจ้าชายน้อย เขาบอกกับผมว่า เขาไม่ควรใส่ใจกับคำพูดของเธอมากจนเกินไป เขาควรทำเพียงแค่ชื่นชมความสวยงามของเธอ และสูดกลิ่นดม ฉันไม่รู้หรอกว่า ฉันจะทนอยู่กับความเย่อหยิ่งของเธอได้นานแค่ไหน สิ่งที่เธอเป็น มันช่างบีบคั้นหัวใจฉันอย่างมาก ทั้งที่ตัวฉันควรจะได้รับการเติมเต็มจากเธอด้วยความอ่อนโยน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำอย่างไร ฉันจึงจะเข้าใจเธอทุกอย่าง ฉันควรตัดสินเธอ จากเพียงแค่การกระทำของเธอ ไม่ใช่คำพูดของเธอ เธอส่งกลิ่นหอมอบอวล อวดโฉมความงาม ฉันไม่ควรทิ้งจากเธอมาเลย ฉันควรมองด้านดีของเธอ ดอกไม้ เธอช่างเป็นอะไรที่เข้าใจยาก และอายุของฉันคงจะน้อยเกินไป เกินกว่าจะรู้จักความรัก ผมเข้าใจว่า ตอนที่เจ้าชายน้อยจากดวงดาวของเขามา เขาอพยพมาพร้อมกับฝูงนกป่า ในเช้าวันนั้น เขาได้ทำความสะอาด เก็บกวาดดวงดาวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เขาทำความสะอาดภูเขาอย่างระมัดระวัง บนดวงดาวของเขา มีภูเขาไฟสองลูก ที่ไฟยังคงติดอยู่ มันสะดวกไม่น้อย เมื่อเขาต้องการใช้ความร้อนอุ่นอาหารเช้า นอกจากนี้ เขายังมีภูเขาไฟอีกลูกหนึ่ง ที่ดับตัวลงไปแล้ว แต่ทว่าใครเล่าจะรู้ว่ามันดับสนิทลงไปแล้วจริงๆ หรือว่ายัง ดังนั้นภูเขาไฟลูกนี้จึงได้รับการดูแลด้วย หากภูเขาไฟเหล่านี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ มันจะให้ความร้อนที่สม่ำเสมอ ไม่ระเบิดปะทุออกมา ภูเขาไฟบนโลกมนุษย์ของเรา มีขนาดใหญ่มาก จนยากเกินไปที่จะทำความสะอาด มันจึงนำความเดือดร้อนมาให้โลกมนุษย์ของเรา ขณะเดียวกัน เจ้าชายน้อยกำลังถอนต้นอ่อนของต้นเบาบับทิ้งอย่างเชื่องช้า เพราะเขาเชื่อว่าตัวเขาเองจะไม่ได้ย้อนกลับมาดาวดวงนี้อีกแล้ว เช้าวันนี้ งานที่เจ้าชายน้อยลงมือทำเป็นประจำ ดูเหมือนจะเป็นงานสำคัญขึ้นมา เขารดน้ำดอกไม้เป็นครั้งสุดท้าย พร้อมเตรียมโดมครอบแก้วให้กับเธอ เจ้าชายน้อยรู้สึกว่า ตัวเองกำลังจะร้องไห้ออกมา ลาก่อนนะ เจ้าชายน้อยเอ่ยคำลา เธอเงียบ ลาก่อน เขาพูดอีกครั้งหนึ่ง ดอกไม้ เธอกระแอมออกมาเบาๆ ฉันนี่แย่จริง ได้โปรด ยกโทษให้ฉันด้วย มีความสุขมากๆนะ สู้ๆค่ะ เจ้าชายน้อยแปลกใจ ไม่คิดว่าเขาจะได้ยินคำขอโทษออกมาจากปากของเธอ เขายืนนิ่ง ถือที่ครอบแก้วเอาไว้ เขาไม่เข้าใจความอ่อนโยนนุ่มนวลนี้ ฉันรักเธอนะ มันเป็นความผิดของฉันเอง ที่ไม่บอกเธอตั้งแต่แรก มาจนถึงตอนนี้ ทุกอย่างคงจะสายเกินไปเสียแล้ว แต่เธอเองก็ผิดพอๆกันกับฉัน มีความสุขมากๆนะ ทิ้งครอบแก้วนั้นลงเถอะ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกแล้ว แต่ว่าลม เจ้าชายน้อยกล่าว ไม่ต้องห่วง อาการหวัดของฉัน มันไม่ได้ร้ายแรงอะไร แถมอากาศเย็นในตอนกลางคืน ยังช่วยให้ฉันแข็งแรง ฉันเป็นดอกไม้นะ เธออย่าลืมสิ แล้วพวกสัตว์ล่ะ ไม่ต้องห่วง หนอนผีเสื้อแสนสวยแค่ตัวสองตัว ฉันทนได้อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่ง เธอก็จะไปแล้ว ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ ฉันไม่กลัวหรอก ตัวฉันเองก็มีหนามแหลมคมเหมือนกัน เธออวดหนามแหลมคมทั้งสี่ให้เจ้าชายน้อยดู ถ้าเธอตัดสินใจแล้วล่ะก็ เธอก็จงไปเถอะ อย่าเสียเวลาอีกเลย เธอพูดเช่นนั้น เพราะเธอไม่อยากให้เจ้าชายน้อย เห็นน้ำตาของเธอที่กลั้นเอาไว้ ช่างเป็นดอกไม้ที่เย่อหยิ่งเสียจริง สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้า แล้วพบกันใหม่ การเดินทางของเจ้าชายน้อยกำลังรอคุณอยู่